สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับนี่ครับพี่น้อง ห้วยปราบ นี่ครับพี่น้องระยอง ปลวกแดงด้วยครับพี่น้องนี่โอ้ยบรรยากาศตอนนี้ เหมือนเดิมครับพี่น้องตอนนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ต้องขอรบกวน คนกำลังจูนตู้พี่น้องต้องขอรบขอโทษขออภัยทีมงานนั่นแล้วก็ทีมงานต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะพี่น้องเด้อมันจะเสียงดังนะครับนี่ครับพี่น้องที่เราจูนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
สวัสดีครับ น้องจีโน่ครับ
น้องจีโน่เหรอ น้องจีโน่รู้จักพี่อุ๋งอิงไหมครับ
รู้จักครับ
พี่อุ๋งอิงร้องเพลงอะไร
หอบฝันมาลังห้านครับ
อยากเจอได้ข่าวว่าอยากเจอพี่อุ๋งอิงเหรอ อยากถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้มีศักดิ์เป็นอะไร
ยา
ย่าจะได้ขอตังค์ย่าสามร้อยเดี๋ยวพ่อตุ้ยพาเข้าไป ไปไหม
ด้วย
ใช่ให้แม่ไปด้วยสามร้อยเร็วขอมาเร็วเดี๋ยวจะพาเข้าไปหลังห้าง เอาขอเร็วขอย่ามาเร็วขอแม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อขอกับแม่ไปนะ <laughs> พี่น้องเรื่องกวนเรื่องกวนภาษาชาวบ้านว่าตุ้ยถนัดครับ สวัสดีครับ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  อ้าว สุเจ้ามานั่งหยังบ้านเจ้าของบ่มีติ <laughs> ห้องเจ้าของบ่มีติมานั่งหยังอยู่นี่
อยากมาดูบ่าวตุ้ย
โอ้ยขอบคุณครับคุณจักบ่ตุ้ยขอบคุณครับ ถ้าสามร้อยสมา <laughs> ไหนๆก็คุณจักเลย อัน
เห็นแต่ในโทรศัพท์นั่นน่ะ
แม่นบอกครับอันนี้ยังบ่ทันแปลงร่างไหนนี่ครับเดี๋ยวปีนี้ได้รับเรื่องน้องเจ้าเด้
บ่ อ๋อ
ใส่สุดเพชรปุ่นเด้
เนอะ คอยดูคอยดู
ยังครับยัง เป็นคนปกติครับเป็นคนทางไหนครับ
เป็นคนบุรีรัมย์จ้ะ
บุรีรัมย์อำเภอ
ลำปลายมาศ
อ๋ออุ้ยไม่ได้ไปนานแล้วนะ ลำไปมาแต่ก่อนเคยไปบ่อยอยู่นะ
จ้ะ
อืมแล้วแล้วมาหากินอยู่นี่ จะบอกนะว่าติดตามสาวน้อยมานานแล้ว
ไม่เพิ่งมาดูตอนช่วงอุ๋งอิงเข้ามัน
อ๋อไม่น่าละขอบตาดำแมบเนี่ยพักผ่อนบ้างนะ
<laughs> ทั้งวันทั้งคืน
พักผ่อนบ้างนะพักผ่อนบ้าง อืมอันนี้ซื้อบัตรมาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
อืมปกติฝนตกนะแต่มารอบนี้ไม่ตกนะนี่ปลอดฝนเนี่ยพี่น้องครับตอนนี้ปลอดโปร่งพี่น้องมาโลดมาฟังล่ำครับพี่น้องอยู่อันนี้เขาเรียกว่า
เออ ยังว่ากลัวตกอยู่
ห้วยปราบ เนาะตลาดตลาด
ห้วยปราบ
ตลาดอะไรนะตลาดแลนด์อะไรนะเมื่อกี้สมาร์ทแลนด์เนาะ
แลนด์มาร์ค
สมาร์ทแลนด์บ้านเท่ากับสมาร์ทแลนด์พี่น้องมามามาตอนนี้มาโลดครับมาเฝ้าจองตั้งแต่กับอัญญะแน่นอน confirm เลยล้านเปอร์เซ็นต์อัญญะ
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้อาถามตรงๆว่าเป็นยังไงขนาดยังบ่ทันโชว์นี่ อ่ะบอกพี่น้องว่าอลังการบ่ไม่ให้อวยนะ
ใหญ่อลังการ ไม่อวยแต่ตามองไม่เห็น มองไม่ค่อยเห็น
เอาทำไมอ่ะ
เบาหวานขึ้นตา
โอ้ยหายไวๆเด้อหายไวๆเด้อ
นี่มองหน้าไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย ไม่เห็นหน้าใครเลย
เอาละ แสดงว่าฟังแต่เสียงเอา
ใช่
จำเสียงได้
ได้
อุ้ยขอบพระคุณอย่างใหญ่หลวง
จำเสียงได้
<laughs> อืมนี่จังไหนเบาหวานขึ้นตาเนาะเอายังไงก็สู้ๆนะครับเด้อ
<laughs> จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กสวัสดีครับตัวเล็กชื่ออะไรครับชื่อน้องอะไรครับ
เกมครับ
น้องอะไรนะครับ
เกมครับ
โอ้ยลูกพ่อจริงๆใช่พ่อเราไหม
ใช่ครับ
แค่ท่านั่งก็รู้แล้วว่าพ่อ ใช่แม่เราไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ใช่แม่เราผมสั้นไม่ใช่หรอ เมื่อวานนี้พ่อยังพาผมสั้นไปอ่ะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
รู้จักสาวน้อยไหมโบหูแม่บังคับมากว่ะฮะโอเคขอบคุณอย่างใหญ่หลวงขอบคุณสำหรับคำตอบนะตัวเล็กสู้ๆนะ
ครับ
รู้จักพี่อุ๋งอิงไหม
รู้จักครับ
พี่อุ๋งอิงร้องเพลงอะไร
ไม่รู้ครับ
เนี่ยร้องเพลงอะไรถ้าตอบให้สองร้อยถ้าตอบถูกอย่าบอกด้วยอย่าบอกเพลงอะไรครับโอเคเดี๋ยวพ่อให้คิดสักสองชั่วโมงเดี๋ยวพ่อจะมาถามคำตอบอืมนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวความหักความแพงพี่น้องเพื่อนเจ้าของมีห้องเจ้าของมีครับบ่มาบ่บ่อยู่ห้องครับมานั่งนี่ผู้พ่อเนี่ยเบิ่งส่งเนี่ยบ่ถามก็ฮู้ว่า เอฟ ซี สาวน้อยขอบตาแหล่ปื้อปื้อเลยเนี่ยทั้งแม่เนี่ยทั้งสองเลยว่ามากเนี่ยหรือว่าใครใครใครติดตามมากกว่ากันสองคนเนี่ย
ก็นี่ค่ะ
ปกติเป็นคนช่างไหนครับนี่บ้านเฮา
หนูอยู่สระบุรีอันนี้อยู่สระแก้วค่ะ
อ้าวโอ้มีหน้าเหรอเราเป็นพ่อกับแม่ตอนนี้สระแก้วนี่สระบุรีสระเหมือนกันอืมอ๋ออยู่อยู่สระแก้วสระบุรีสระบุรีอีสานเท่ากับมีเนาะ
จ้ะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอแก่งคอย
อ๋อแก่งคอยว่าอยากไปล่ำเนี่ยทางแก่งคอยเอาไปในหน้าไปสัญญาไหมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเอาสาวน้อยไปสักสามวันได้ไหมสิบสองล้านเนาะเอาโซ่สักสองล้านล้านหนึ่งซะสาวหน่อยด้า
ว่าเดี๋ยวจะไปขอนแก่นดอกจากสาม
โอเคป่ะ
จ้ะ
มื้ออยู่
อ่ะโอเคนะ
ค่ะ
ชื่อพี่อะไรอ่ะ
พี่ทะพี่พี่ทิพย์ค่ะ
พี่ทิพย์พี่น้องรอฟังข่าวว่าเจ้าภาพพี่ทิพย์อ่าขอนแก่นจ้างสาวน้อยไปสามมืออันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
ค่ะสามมื้อเลย หกล้านก็สิ
มาลัยจ้ะ
ฮะ
จ้างสามมื้อ
มาลัย
น่านพี่มาลัยอัน เอฟ ซี ทั้งสระบุรีจ้างสาวน้อยไปอาทิตย์หนึ่งพี่น้องบอลล่ำกับตั้งไปที่ซื้อค่อยมันหมานนะครับเด้ออ่ะมันหมานมันมวนก็สาวหน่อยเด้อ
ค่ะสาธุค่ะมันมาค่ะม่วนค่ะม่วนค่ะติดตาม
อย่าถิ่มอย่าป้าบอตุยทำเด้อ
บอค่ะบอค่ะบ่บ่ติดตามโอ้ยบ่ถิ่มบ่อันนี้ค่ะติดตามมาตลอด
ครับขอบ ขอบขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแทนบอสขอบคุณแทนอีหลาอย่าลืมดูพี่อุ๋งอิงนะ
ฮักอีหลาแฮงฮักอีหลาแฮง
อีกสองชั่วโมงพ่อตุ้ยจะมาถามว่าพี่อุ๋งอิงร้องเพลงอะไรห้ามถามแม่ห้ามอะไรให้คิดเอาอ่ะ
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับมาผู้เดียวป่ะครับเอาคือหัวบัตรคือลี่ขอบคุณสำหรับของฝากเด้อครับขอบคุณหลายๆ
มื้อนี้บ่ได้ลุยตมหรอกเนาะ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดเดี๋ยวของฝากเลยครับคลิปหน้าจังพอดใหม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาบ่ถามเลยติผมอยากให้บ่อยากให้ซีเรียสนะเอ้าเดี๋ยวเจ้าอีหลามาซาวเช็คเนาะ
จ้า
มวนๆนะครับมวนๆเด้อเจมเจมอยากไปถ่ายกับใครนะพี่อุ๋งอิงเหรออยากไปไหม
ครับ
ฝากเก้าอี้เพิ่นไว้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะพาไปปะเร็วๆฝากเพิ่นไว้ฝากเพิ่นไว้ฝากเพิ่นไว้
อีกมากเลยพี่
ฝากโมหูครับแต่ผมไม่รับปากนะว่ามาไม่มาแต่ผมจะพาไปหลังห้านเด้อเจอไม่เจออย่าว่าผมเด้อ
เจอใครก็ได้พวกมานะพวกอะไร
ไปล้างห้าง
แต่แต่ซื้อบัตรแล้วใช่ไหม
ซื้ออะไรจ้ะ
ปั๊มแขนแล้ว
จ้ะ
โอเคมามามาพี่น้องครับอันนี้ผมมารับปากนะครับว่าสิเจอไม่เจอแต่จะพาไปช่วงสานฝันคนอาหารเดี๋ยวผมสิพาเขา
จ้ะ จ้ะ
วี ไอ พี เลยประตู วี ไอ พี เลยมา อ่ะเชิญ นี่ครับพี่น้องมา ไป นี่ครับพี่น้อง วี ไอ พี ครับ มาทางนี้ครับมาทางนี้ มาทางนี้ครับมาทางนี้ตัวเล็ก มาครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาข้ามแพงครับ มา มาเริ่มมา น้องเจมส์จะได้ถ่ายกับพี่หญิงถ้าไม่เจอพี่หญิงก็ไม่เป็นไรเนาะ มามา
อยู่นี่ย่างดีนี่พี่น้อง
เอาเพิ่นจังบ่ว่างได้ถ่ายกับมานะก็ได้เนาะ
จ้ะ
ถ่ายกับใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้
กับใครคือคือใครบ้างอ่ะไม่ใช่อุ๋งอิงแล้ว
มีมานะมี
ใคร
ฟิล์ม
แล้ว
แล้วก็ อะไรพวกบอมพวกแบมเนี้ย
อ๋อมามามาสมา อ่า โยกบอมแบมนั่งไหนอะบอมแบมนั่งไหนเพิ่นเพิ่นยังไงนั่นอยู่ครับ สวัสดีครับบอมแบมนั่งไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมามานะก็ได้มา โอ้มานี่มามามา ฮะ บอไปยังนะครับมานะก่อนนะ
จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาข้อมแพงครับ โอ้มันคืออยู่เลิกเถอะล่ะ เดี๋ยวไปหนึ่งได้เดี๋ยวผมเคลียร์นาย เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะครับ มานะ สะดวกไหมขอเวลาสักนาทีได้ไหม มานี่เร็วมาหาหน่อยแป๊บนึง โอ้ยก็ชอบอยู่เนาะเราชอบหมดทุกคนเนาะ
จ้า
แต่มานะก็ชอบเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาลูกไปละ
ติดตามประจำ
อืม มาแล้วมาแล้ว อยากไปหากันนะบอสโจเลยเหรอ ป๊าด อยากหาบอสโจ โอ้ทำไมเอางานใหญ่จังลูกเกม
แม่บอสโจบอสโจพี่อุ๋งอิงแม่บอสโจพี่อุ๋งอิง
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอขอตัวสักนาทีหนึ่งก็ได้มานับแป๊บเดียว ครับสักนาทีหนึ่งครับแป๊บเดียวเนี่ย เด็กน้อยให้กำลังใจเด็กน้อยหน่อยนิดนึง ใคร วายขอบคุณครับน้องแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอา อย่าว่าพี่น้องกับอย่าว่านั่นเด้อครับ คือแบบ ผมกับ เบิ่งไม่ได้ครับนี่ฮะ เอาสวัสดีสวัสดีพี่มานากันเร็ว เพิ่นมาเพิ่นเพิ่นอยากขอถ่ายรูปน้ำลูกใช่
ครับสวัสดีนะครับ
เนี่ยมักรักมาก
สกลนคร แม่อยู่นครพนม
อุ้ยขอบคุณหลายๆ
มามาแล้วถ่ายรูปให้มา อุ้ยพุ่น
เบิ้งบ่นี่
ฮะ
เบิ้งบ่นี่
เบิ้งอยากไปให้พ่อพาไปหาพ่อโจมาดิโทรศัพท์เจ้าของมาดีใจหลายพะนะ นี่ครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเป็นอีหลาองค์หญิงครับพี่น้องทุกคนบ่ตุ้ยพามาได้หมดอ่ะ มากหลายเนาะ อันหนึ่ง สอง หนึ่ง เป็นตาแพงบ่ตัวจริงเป็นจังไหน
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับ
เป็นไหน เอาให้ลูกเพิ่นไปเตรียมตัวแบบนี้
แต่งหน้า
อุ้ยมาก่อน <laughs> โอ้ยผมพี่น้องอุ้ยดีใจน้ำขนลุกไป ขอบคุณนะครับวนาขอบคุณหลายๆ ไปวันนี้ไปไปตรงนี้ไปเบิ่งจังหน่อยมา ไหนๆก็มาแล้วเนาะมา เดี๋ยวผมสิประชุมนะ เดี๋ยวว่างคนนี้มามาเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆเร็ว มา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  เนี่ยเจอพี่ผู้หญิงแล้วเร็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 ว
แม่สวัสดีจ้า
เร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปไปเร็วเร็วเร็วไปไป อ่ะให้หน่อยลูกไทยนะ อัน เดี๋ยวไปหนึ่ง อ่ะเอามา ไปเร็วขอไทยเพิ่นไป มา
เออแล้วก็ตีหนึ่ง ถ้าทุกคนเห็นรอยยิ้มพ่อนนท์ตอนนี้คือรู้เลย
อ่ะขอไทย ลาครับ ลาครับขอไอ้เพิ่นไทยนั่นนะครับจักหน่อย
รู้เลย คือคันร้อยขึ้นไปได้คือ
อ่ะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
ลูกโป่งสวรรค์นี่ไปแล้ว
อู้ดีใจหลายได้เจอตัวจริงแล้วบัดยิ้มเว้ยยิ้มเลยอันหนึ่งสอง
คักหลายหัวโจก
โอเค อู้ดีใจอ่ะ อู้โรงแรมดีใจหลายเด็กหน่อยเพิ่งได้อีเขินเลยไง โอเคเนาะเพิ่นยังคุยเวียกอยู่ไหมไปให้เพิ่นยังไป อยากหาพ่อโจพ่อโจอยู่ เดี๋ยวเพิ่นประชุมป่ะเอาโอเคเนาะครับสำนีเนาะ มามา ผมก็ได้สำนีเด้อนาทีผมถือว่า ดีใจบ่สำนีเนาะมามามา นี่ครับพี่น้อง บอตุ้ยผ่าน เรียบร้อยแล้วป่ะโอ้ย
ขอบคุณหลายๆ
ครับนี่ครับช่วงสั้นฟันอุ้ยได้กอดพี่มานะพี่อุ๋งอิงด้วยโว้ย อ่ะ มุดไปครับอันนี้ ต้องขอโทษขออภัยเด้อบ่สะดวกเนาะมุดไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง มุด พ่อโจไม่ว่างลูก ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ดีใจหลายได้กอดได้อ้าวได้กอดใครบ้างนะพี่พี่องค์อิงพี่มานะเอาบ๊ายบายเจมส์ ขอบคุณหลายขอบคุณหลายๆเด้อจะเริ่มติดตามกันเด้อ นี่ครับพี่น้องเอ้าพี่น้องในช่วงสานฝันละพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหน้าจะพบไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเฮาสุขุทุกคนพี่น้องเด้อและอย่าลืมติดตามบ่าวตุ้ยครับให้ครบหนึ่งแสนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ